สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมคนบ้านๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับขอ statement ธนาคารกรุงเทพผ่าน app bualuang m banking เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับมักจะเจอปัญหาในการขอรายการเดินบัญชีนะครับของธนาคารกรุงเทพผ่าน app bualuang m banking ไม่สามารถขอได้นะครับไม่มีเมนูให้เลือกขอรายการเดินบัญชีเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวนี้ผมคนบ้านๆนะครับจะมาคลายข้อสงสัยและจะพาเพื่อนๆมาขอรายการเดินบัญชีไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้เรานะครับเปิด app bualuang m banking ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับกดตรงที่บัญชี แล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ กดบัญชีที่ต้องการจะขอรายการเดินบัญชี กดตรงที่ 3 จุดด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับจะมีเมนูเด้งขึ้นมานะครับให้เรากดเลือกขอรายการเดินบัญชีได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เจอเมนูขอรายการเดินบัญชีนะครับให้เพื่อนๆนะครับอัปเดตแอปให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อยืนยันการทำรายการ เลือกช่วงเวลาที่ต้องการจะขอรายการเดินบัญชีนะครับ แล้วก็เลือกภาษาขอรายการเดินบัญชีที่ต้องการนะครับ กดปุ่มส่งคำขอได้เลยนะครับ ขอรายการเดินบัญชีสำเร็จนะครับจากนั้นรายการเดินบัญชีของเราจะถูกส่งไปทางอีเมลนะครับที่เราเคยลงทะเบียนไว้กับ bualuang m banking นะครับ หลังจากที่เราขอรายการเดินบัญชีบน app bualuang m banking เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับเข้ามาเปิดดูอีเมลของเรานะครับเพื่อที่จะรับรายการเดินบัญชีนะครับ เราก็จะเห็น bualuang m banking นะครับส่งรายการเดินบัญชีให้เรากดเข้าไปดูได้เลยนะครับ อ่านรายละเอียดนะครับแล้วก็ทำตามคำแนะนำของธนาคารนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กดปุ่มตรงที่ PDF statement ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเปิดไฟล์ PDF ด้วยโปรแกรมโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ใส่รหัสผ่านในการเปิดไฟล์ PDF นะครับรหัสผ่านในที่นี้นะครับก็คือวันเดือนปีคศเกิดของเรานะครับไม่ใช่พศนะครับบางคนใส่พศแล้วเปิดไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่พศนะครับให้ใส่คศนะครับ เมื่อเราใส่ถูกต้องนะครับ ไฟล์ PDF รายการเดินบัญชีของเราก็จะถูกเปิดขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นข้อมูลต่างๆนะครับเราก็สามารถนำรายการเดินบัญชีนะครับไปประกอบการขอสินเชื่อต่างๆได้นะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังทำไม่ได้ หรือว่ายังไม่เห็นเมนูขอรายการเดินบัญชีนะครับ ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ทุกคำถามของเพื่อนๆจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับ เพราะช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับ เมนูขอรายการเดินบัญชีมันหายไปนะครับ เพื่อนๆลองอัปเดตแอปดูก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคนบ้านๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ